ขณะนี้เรือท่องเที่ยวมีนามว่าเรืออะไรเนี่ย
เรือสำราญ
<laughs> เรือสำราญนะครับ กำลังนำคณะท่องเที่ยวจากศิลาทองวิทยาสารเพื่อที่จะ ล่องลอยไปตามลำน้ำอะไรครับเนี่ย <laughs> ลำน้ำมูลนะครับ มุ่งหน้าไปไหนครับ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ก็จะพาไปไหน
เออ
ไปข้างหน้าค่ะ
ไม่รู้จะ
รู้แต่ว่าไปข้างหน้า
เออจะไปเรื่อยๆนะครับตามลำน้ำน้ำมูลนะครับซึ่ง ประธานนำทางก็ท่านผู้อำนวยการ วิวัฒนาชัยยานะครับ เอ่อกัปตันโดยอาจารย์สุรสิทธิ์นะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนบ้างนะครับตอนนี้กำลังออกเดินทางแล้วครับ นะครับ <laughs>
ทำไมจะเป็นสัตว์ป่าสงวนให้เจ้า ของของควาย พี่จี๊ดดูกวางที่นั่นกวางข้ามแล้วน่ะเห็นไหมเขายาวๆน่ะ
เอาให้ เอาให้สู
พนมวันเหรอคะ
สนวัน
พนมวันค่ะ
เอาใจกันหน่อย
ถ่ายไม่ได้ อ๋อ ก็แค่ลองคิดรถเนี่ย
ตอนนี้ก็จะ ลอยลำไปเรื่อยๆนะครับตามริมฝั่งแม่น้ำมูลนะครับ ด้านหน้าก็เป็นสะพานข้ามฟาก บริเวณแถบนี้ก็ ชมธรรมชาติไปก็แล้วกันนะครับเป็นหลืบหินสวยงามนะครับบริเวณนี้นะครับ ไปเลยนะครับ